สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูแก๋งคั่วโฮะ หรือว่าแก๋งโฮะของเฮานั่นเองนะเจ้า วันนี้เฮาจะใจ๊เป๋นขาไก่กับโครงไก่เนาะเจ้าเนาะ สับเป๋นชิ้นน้อยๆ นะเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นผักเจ้า ผักแก๋งแคเนาะ เนี่ยผักหลายๆ อย่างนะเจ้า มารวมกั๋นเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าแก๋งโฮะเนาะเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นผงกะหรี่กับผงฮังเลนะเจ้าเนาะ แล้วตี้ขาดบ่ได้เจ้า อันนี้จะเป๋นอันหน่อไม้ส้มนะเจ้าเนาะ วุ้นเส้นนะเจ้า ส่วนพริกนะเจ้า วันนี้เฮาบ่มีแก๋งฮังเลเนาะ เฮาก็จะใจ๊อันเครื่องแก๋งฮังเล แล้วก็เครื่องแก๋งเผ็ดนะเจ้า อันนี้จะเป๋นหอมหรือกระเทียมเนาะ ทุบหื้อเรียบร้อยนะเจ้าเนาะ แล้วเฮาก็จะใส่นี่ตวยเจ้า จะไคร้ นี่ ซอยเป๋นเฉียงๆ จะอี้นะ แล้วก็หอมแดง ไป เฮาไปผ่อกั๋นเลยเจ้า เน่อ ก็นี่ตั้งน้ำมันไว้เนาะ แล้วก็รอมันเดือดนะเจ้า ใส่หอมขาวหรือว่ากระเทียมทุบนั่นเองนะเจ้าเนาะ ลงไป ต่อไปนะเจ้า เป๋นพริกเนาะ พริกแก๋งฮังเลกับพริกแก๋งเผ็ดนะเจ้า เกิ่งต่อเกิ่งเลยนะเจ้าเนาะ เต้ากั๋นเลยนะเจ้า ถ้าใผมักเผ็ดนี่ก็ตำเครื่องแก๋งเมืองนะเจ้า ใส่เพิ่มเนาะ พอหอมนะเจ้า ใส่หอมแดงกับอันจะไคร้ลงไป ผัดด้วยกั๋นเลย อ่ะ ก็นี่พริกของเฮาหอมได้ตี้ละ ใส่ไก่ลงไป จะใจ๊เป๋นหยังก็ได้นะเจ้า เป๋นหมู เป๋นไก่ เป๋นจิ๊นหยังก็ได้เจ้า ได้หมด มา ต่อไปเฮาปรุงเครื่องเลยนะเจ้า ต๋ามใจ๋ชอบเลยเด้อ มา ชูรสนิดนึง รสดี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำต๋าลนะเจ้า น้ำต๋าลนี่แล้วแต่ความชอบนะเจ้าเนาะ แก๋งคั่วโฮะนี่จะออกหวานนิดนึง ใส่ผงฮังเลเนาะ เพิ่มความหอม กับอันผงกะหรี่ลงไปเจ้า เพิ่มความหอมหอม แล้วก็เติมน้ำลงไปหน้อยนึ่ง พอไก่ของเฮาเริ่มสุกแล้ว เฮาก็จะใส่ผักตี้มันสุกยากลงไปก่อนนะ อันตี้มันแข็งๆ เนาะ ลงไปใส่ก่อน ใส่ก่อนสัก 5 นาที แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเอาผักตี้มันสุกง่ายๆ ใส่ต๋ามลงไป ใส่ผักตี้มันสุกง่ายๆ เนี่ยลงไปเลยกั๋นนี่ พร้อมกับอันหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองเนาะ อันนี้ต้มมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่ยิ่งใส่นักยิ่งเหมาะเน่อ จะล้นกระทะแล้วเจ้านี่ สุดท้ายเจ้า ใส่วุ้นเส้นของเฮาลงไป นี่ก็ใส่นักก็เหมาะเจ้านี่นะ เฮาบ่มีแก๋งเหลือผัดเหลือ เฮาก็เยียะเอาคนเดียวเจ้านี่ มาเจ้า อันนี้สุกละ แต่ว่าถ้าใผอันชอบแบบแห้งๆ ก็เอาแหมสักหน้อยก็ได้นะเจ้าเนอะ แต่ว่าอันเนี้ยชอบมันมีน้ำคลุกคลิกแค่หน้อยนึ่ง ฉ่ำๆ ดีนะเจ้านี่ นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูแก๋งโฮะของเฮานะเจ้าเนาะ แก๋งโฮะก็คือเอาของทุกอย่างมารวมกั๋นนะเจ้า นี่เหมาะขนาดเลยนะเจ้านี่ ลองไปเยียะกั๋นผ่อนะเจ้า บ่ได้ยากนะเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า